สวัสดีครับจากช่อง Kirxiao นะครับวันนี้ผมก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆนะครับในวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง หกห้า มีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับข่าวแรกนะครับจะเป็นมือถือ Motorola นะครับเปิดตัว Moto เอ็กซ์ สี่สิบ เรือธงชิป Snapdragon แปด Gen สอง นะครับแล้วก็รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ด้วย ตัวนี้จอลื่น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์เลย แล้วก็หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับมีการสั่น โอ ไอ เอส ด้วย ส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับตัวนี้ให้แรมมา สิบสอง จิกเลย รอมก็มี ห้าหนึ่งสอง นะครับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ตัวกล้องหลังนะครับจะให้มาทั้งหมด สาม ตัวเลย เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ultra wide ก็ ห้าสิบ ล้านครับ โดยมีมุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศานะครับ แล้วก็มีระบบโฟกัสใกล้ที่สุด สองจุดห้า เซนติเมตร ส่วนกล้องอีกกล้องนึงเนี่ยเป็นกล้องของทาง Sony สิบสอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนตัวนี้ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็ตัวนี้กล้องหน้าให้มา หกสิบ ล้านพิกเซลเลย เป็นจอแบบ เอช ดี อาร์ สิบ Plus ด้วยในส่วนของราคานะครับ รุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อันนี้คร่าวๆ ส่วน แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แล้วก็ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สองหมื่น บาท และตัวสุดท้าย แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท อันนี้คือราคาที่คำนวณมาจากค่าหยวนนะครับผมต่อไปข่าวที่สองนะครับ Samsung เตรียมปรับกลยุทธ์สมาร์ทโฟนปีหน้า เน้นประสิทธิภาพคุณภาพมากกว่าการลดต้นทุนครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ทาง Samsung ก็มุ่งหน้านะครับ เน้นที่จะเป็น number one ของทางตลาด โดยการผลิตสมาร์ทโฟนที่ยอดเยี่ยม พอที่จะแข่งขันกับทาง Apple ได้ กล่าวคือ Samsung เนี่ยจะเน้นคุณภาพนะครับ ประสิทธิภาพในการแข่งขันกับคู่แข่งอย่างจริงจัง โดยเราจะเห็นนะครับว่าปรับกลยุทธ์ในครั้งนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับรุ่นเรือธง อย่าง Galaxy Z Flip Z Fold อะไรอย่างนี้นะครับโดยจะปรับเปลี่ยนเรื่องฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ อีกด้านหนึ่งการผลิตนะครับก็จะไปเน้นในส่วนของมือถือตระกูล A Series นะครับ เพราะว่ามีความนิยมอย่างมาก โดยจะพยายามปรับเปลี่ยนต้นทุนนะครับ เพื่อชิงในส่วนการตลาดจากสมาร์ทโฟนในแบรนด์จีน ต่อไปข่าวที่สามนะครับ มีนอกเรื่องนิดนึงครับ วิธีเช็คเครือข่ายมือถือ เบอร์ค่ายไหนใช้ได้ทุกค่าย ดี แท็ก เอ ไอ เอส หรือเป็น TrueMove ครับ ข้อมูลนี้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆอาจจะรู้กันแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธยายกันอีกนิดนึง ต่อไปของ ดี แท็ก ก่อนนะครับ การเช็คมือถือปลายทางก็คือกดดอกจัน หนึ่งศูนย์สอง ดอกจัน และตามด้วยเบอร์มือถือแล้วกดสี่เหลี่ยมกดโทรออกครับ ต่อไปสามารถเช็คมือถือปลายทางได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นกดดอกจัน แปดหนึ่งสอง ดอกจัน ตามด้วยเบอร์มือถือแล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ส่วนเช็คเบอร์ตัวเองตัวนี้กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกด้านที่สี่นะครับ เช็คยอดเงินระบบเติมเงินนะครับ กดดอกจัน หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ด้านที่ห้านะครับ เช็คโปรเน็ตหรือยอดค้างชำระระบบรายเดือน ตัวนี้กดดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ต่อไปมาดู TrueMove กันบ้างนะครับ ตัวนี้ต้องการเช็คมือถือปลายทาง กดดอกจัน เก้า สาม สาม ดอกจันเบอร์มือถือแล้วก็กดสี่เหลี่ยมและโทรออกครับต่อไปเช็คเบอร์ตัวเองนะครับกดดอกจันเก้า สาม สาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก และอันที่สามนะครับคือการเช็คยอดเงินแบบระบบเติมเงินกดสี่เหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกและตัวที่สี่ตัวนี้จะเป็นแบบการเช็คค้างชำระนะครับระบบรายเดือนกดดอกจันเก้า สาม เก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกแล้วกดหนึ่งครับต่อไประบบ เอ ไอ เอส นะครับเช็คเครือข่ายมือถือปลายทางกดดอกจันเจ็ด สอง เจ็ด ดอกจันแล้วก็ตามด้วยมือถือสี่เหลี่ยมครับแล้วกดโทรออกต่อไปเช็คเบอร์ตัวเองนะครับกดดอกจันห้า สี่ ห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกและอันที่สามนะครับเลือกเมนูเช็คยอดเงินโปรต่างๆนะครับทุกระบบเลยตัวนี้เป็นดอกจันหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับต่อไปข่าวที่สี่นะครับยังไม่ถอดใจ Samsung ฟอร์มทีมพัฒนาชิปมือถือนะครับเตรียมเปิดตัวสุดยอดชิปในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับทาง Qualcomm ก็ยืนยันแล้วว่าทาง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series เนี่ยจะใช้ชิปพวก Snapdragon แปด Gen สอง และพวก Galaxy ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม Plus แล้วก็ ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยที่ข่าวหลุดมานะครับเห็นไม่มีรุ่นใดนะครับใช้ชิป Exynos เลยแต่ดูเหมือนว่าทาง Samsung นะครับยังไม่ถอดใจที่จะพัฒนาชิปและตอนนี้นะครับเห็นว่ากำลังซุ่มพัฒนาชิปของตัวเองขึ้นมาใหม่อีกแล้วโดยเห็นว่าจะพัฒนานะครับในส่วนของชิปสำหรับสมาร์ทโฟนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีข่าวลือนะครับว่าทาง Samsung เนี่ยจะเปิดตัวชิปที่ได้ปรับแต่งมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน Galaxy S Series ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งอาจจะใช้ในตัวของ Exynos เหมือนเดิมหรืออาจจะเป็นชื่อใหม่นะครับในส่วน สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะไม่มีการเปิดตัวชิป Exynos รุ่นใดแต่อย่างใดซึ่งก็ประมาณว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะได้ใช้ชิป Snapdragon ไปก่อนนะครับต่อไปมาดูข่าวที่ห้าบ้างนะครับ Realme จี ที Neo ห้า เปิดเผยภาพ render นะครับเตรียมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม ตัวชิปเนี่ยเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับแล้วก็มีระบบชาร์จเร็ว สองร้อยสี่สิบ วัตต์เลยครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับมีเปิดตัวทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับมีชิปแตกต่างกันอย่างตัวแรกเนี่ยเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ตัวนี้มีเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สองร้อยสี่สิบ วัตต์เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นชิป Dimensity แปดพันสองร้อย เนี่ยเห็นว่าเทคโนโลยีชาร์จเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ และตัวกล้องที่ให้มาเห็นว่าเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีรองรับการสั่น โอ ไอ เอส กล้องหน้าให้มา สิบหก ล้านพิกเซลส่วนในช่วงการเปิดตัวนะครับไอ้รุ่นเก่าเนี่ยรุ่น Neo สาม เนี่ยเห็นเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และ Neo ห้า เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกันครับแต่ยังไม่มีข้อมูลดังกล่าวยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับอาจจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะต่อไปมาดูข่าวที่หกกันบ้าง Apple เตรียมอนุญาตให้ iPhone ลงแอปนอกของ Play Store ได้มีผลใน โอ เอส สิบเจ็ด ครับ สำนักข่าวรายงานนะครับว่าทาง Apple เนี่ยมีการวางแผนนะครับที่จะปรับเปลี่ยน โอ ไอ เอส สำหรับนโยบาย Apple Store ครั้งใหญ่นะครับคาดว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับใน iOS สิบเจ็ด ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม โดยเริ่มจากประเทศกลุ่มสมาชิก อี ยู ทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศก่อนนะครับ แล้วค่อยขยายไปประเทศอื่น แน่นอนนะครับว่าทางนี้ Apple ไม่ปฏิบัติตามข้อกฎหมายดังกล่าวเนี่ยจะถูกปรับเงินเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และปรับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการฝ่าฝืนในครั้งต่อๆไปครับ ต่อไปมาดูข่าวที่ เจ็ด กันบ้างนะครับ vivo จอเปิดตัว X Flip จอพับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ดีไซน์เล็กเร็วๆนี้พร้อมชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ครับเดี๋ยวนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีมือถือจอพับเปิดตัวมาค่อนข้างเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นคลื่นลูกใหม่นะครับสำหรับการใช้มือถือจอพับก็ได้ โดยทาง vivo นะครับตัวนี้เห็นว่ามีจอหลังออกมาคือค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็รอจับตาได้เห็นว่าเป็นกล้องเลนส์ของทางไซส์ด้วยนะ เป็นโมดูลกล้องวงกลมเลยครับ ต่อไปข่าวที่ แปด นะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ผ่านกสทช.แล้วเตรียมเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขุมพลัง Snapdragon แปด Gen สอง พร้อมถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้ทุกรุ่นครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะ ตัววิดีโอเนี่ย แปด เค เลยนะ คือแบบใหญ่มาก ใหญ่กว่า สี่ เค มากนะครับ ส่วนระดับอัตรา refresh rate นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ทุกรุ่นเลย และคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดี๋ยวเรามารอติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อไปข่าวที่ เก้า นะครับ แอป YouTube สำหรับ Android และ iOS เปิดให้ลองใช้ฟีเจอร์นะครับ จัดคิววิดีโอให้เล่นได้ต่อเนื่องยาวๆไปเลยครับ ประเด็นก็คือฟีเจอร์จัดคิววิดีโอตอนนี้คือเปิดให้ทดลองเฉพาะผู้ที่สมัครแพ็กเกจพรีเมียมเท่านั้นนะครับ โดยการตั้งค่าก็ตั้งตามนี้ได้เลย โดยเลื่อนลงมานะครับ เจอฟีเจอร์คิวแล้วกดเปิด จากนั้นก็ปิดแอปนะครับ แล้วเปิดใหม่ อาจจะต้องรอเวลาเปิดปิดสักพักนะครับ สัก สองสาม รอบ กว่าฟีเจอร์จะโผล่ขึ้นมา จากนั้นนะครับ กดไปที่ปุ่ม สาม จุด ตรงฝั่งขวาของคลิปจะมีเมนูโผล่ขึ้นมา เล่นเป็นระดับสุดท้ายของคิว แล้วกดไปเลย ก็จะเลื่อนไปคิวอื่นๆตามที่ต้องการต่อไปครับ ฟีเจอร์นี้นะครับเป็นการทดลองใช้งานจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ หลังจากนั้นจะถูกถอดออกไป เมื่อทาง Google พัฒนาเสร็จอาจจะเอากลับมาใช้อย่างเป็นทางการภายหลัง ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าฟีเจอร์เนี้ยจะให้ใช้เฉพาะพรีเมียมหรือเปล่าและนี่นะครับก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ยังไงถ้าชอบข่าวสารแนวนี้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยครับผม